ไปครับนานๆครับ ปากหลางนะครับ ไป เล่นเอาล่วงน้ำเลยครับเอาหลุดพอดีครับ โอ้ โอ้เละครับ บนฝั่งพอดีนะครับ กบสายนะครับ กบสายโต้งชุมแพครับ รุ่นเสือใหญ่นะครับ แดดร้อนครับ จับปลาเลยครับ ไม่โตเท่าไหร่นะครับเนี่ย ชะโดหนุ่มครับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ กัด กบทรายนะครับ โต้งชุมแพครับ ขึ้นมาหลุดบนฝั่งพอดีนะครับ ลากผมตกน้ำเลยครับปลาครับ นี่ฮะ ตัวเข้าข้างปากตรงนี้นะครับ เห็นกันชัดๆครับ เดี๋ยว สุดยอด เหนื่อยครับ ลวกน้ำนะครับวิทปลาครับ หมายก็เป็นบ่อ ขุดดินนะครับเป็นบ่อขุดดินขายครับบ่อล้างครับ พื้นที่ก็ประมาณ100 ไร่ครับ เป็นบ่อสาธารณะนะครับ เข้ามาตกกันได้ครับ ลูกเด็กเล็กแดงครับเหยื่อสดเหยื่อปลอมครับลุยกันบานครับ ลงน้ำพายเรือบายผม ตีครับ นี่ฮะ เหยื่อปลอมก็ยังกัดอยู่นะครับตกสายโต้งชุมแพครับ นี่ฮะ สายโต้งชุมแพนะครับ สุดยอดมากครับผม